คุณทำอะไรครับ กินอะไรอะ เอา เอา เอากินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย มุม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 โอ้ย ไม่กินแล้วลูกไม่กินแล้วครับ <laughs> อร่อยเลย แบ แบ เก้าอี้ใหม่ครับ <laughs> กันครับ กันครับ อมมือ โอเค บ๊ายบาย